วังน้ำเขียว วังน้ำเขียวที่สวยงาม วังน้ำเขียว งาม ต้นไม้ต้นมงต้นไม้ดอกไม้ ก็มาดูต้นอะไร ต้นออกดอกอะไรนี่ นี่แดง แดงแดงนี่ไม่รู้ดอกอะไร ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นนะเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ สวยงาม มันก็เหมือนคล้ายๆกับต้นกฐินณรงค์นะคะทุกท่าน เหมือนคล้ายกับต้นกฐินณรงค์อ่ะ นี่เดี๋ยวก็สวย เดี๋ยวมันจะมีดอกแดงๆ ดอกแดงๆหลายต้นนะ เป็นแถวเป็นแนวไปเลยเป็นแถวเป็นแนวไปเลย สวย ถ่ายอะไรแล้วก็มาวังน้ำเขียวแล้วก็มีป่ามีอะไรก็ถ่ายป่าไป มันสวยเนาะความสวยงามของธรรมชาติ ว่าจะหาอะไรมา มันได้ใช่ไหมความสวยงามของธรรมชาติเนี่ยมันก็คือสวยแบบ สบายตาสวยสบายตา สวยงามสบายตา สวยจริงๆนะนี่ที่ตามวังน้ำเขียวนี่ แอดก็ไม่เคย มาเที่ยวหรอกไม่เคยมาสักครั้งหนึ่งอะนี่แหละครั้งแรกในชีวิตแต่คือ ที่เคยแวะวังน้ำเขียวที่เขาบอกวังน้ำเขียว ตรงนี้ก็มาแวะ แวะเติมน้ำมันแวะห้องน้ำ ก็เลย นี่ไงก็เลยมาถ่าย รีวิว ให้ดูความสวยงาม ความสวยงามของธรรมชาติ นี่ ดอกไม้สวยงาม ลมก็พัด ลมพัดลมเย็นตลอด ลมเย็นตลอดเลยเนี่ย นี่ ลมตลอดเลยนะ ลมตลอดเลยเนี่ยลมเย็น ธรรมชาตินะ อากาศธรรมชาติเนี่ยห่างไกลโควิดเลยอะ ห่างไกลโควิดโควิดอะไรนี่ไม่ต้องถามถึงเลยอะ เนี่ยอากาศโอ้ย อากาศลมทั้งวันอะ ลมตลอดเวลาเลยอะลมตลอดเวลาเลย หลายต้น ดอกไม้สวยงามนี่ก็หลายต้นนะ สวยงามหลายต้น ลม ก้านลม ลม ลมลมลมแล้วก็สวยงาม ความสวยงามแล้วก็ลม ลมกับธรรมชาติเนี่ยมันก็คู่กันเลยนะ เห็นมันสวยนะแอดก็ไม่เคยเห็นนะ พิราบขาวไม่เคยเห็น ก็ ตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นกับความสวยงามของธรรมชาติ เห็นแต่ป่ามันก็สวยงามแล้วคนรักธรรมชาตินะ จะไม่มีอะไรไปมากไปกว่านี้ ดูเอา ดูเอาค่ะดูเอาดูเอา อ่ะมีเวลาก็มาเที่ยวกัน มีเวลาก็มาเที่ยว โอ้ย พี่น้องเอ้ยความสวยงาม สวยจริงๆ นึกว่าจะไม่ได้มาโอ้ยยังมีโอกาสได้มาอยู่เนาะ มีโอกาสได้มาเที่ยวอยู่ สวยนะ สวยตามธรรมสวยธรรมชาติสวยตามธรรมชาตินะ ลม ลมนะเนี่ยลมนะเนี่ยลมโอ้ เย็นสดชื่นสดชื่น เย็นสดชื่นเลย